ไปติดต่อนางหนูมันนั่นมาแล้วมานี่มานี่
มา
อะไรครับบ๊อบโดนโกยครับไม่ใช่บ๊อบดีจีบ๊อบโดนโกย
มานี่ คราวนี้เราจะไม่มีเอาง่ายๆคือคราวที่แล้วอ่ะมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย จากการที่หลังจากที่เราคุยกันเห็นไหมหลังจากที่เราคุยกัน ก่อนที่มึงจะมามึงจำได้ใช่ไหม
พี่ไปเจอมาเหรอพี่ไปเจอไอเด็กนรกสองคนนั้นเหรอ
ไอ้ไม่ไม่ไม่
ตัวตนนี้จริงๆอ่ะ
ไอไอเรื่องไอเรื่องเก่าอ่ะปล่อยให้มันเป็นเรื่องเก่าไปไอเรื่องเก่าอ่ะมึงลืมไปเลยมึงลืมไปเลยมันจบไปแล้วมันจบไปแล้ว เรื่องใหม่อันเนี้ยไม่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 กระทบเรื่องเก่าเอางี้ดีกว่า ไม่กระทบไม่กระทบเรื่องเก่าแล้วคราวเนี้ยอ่ะเรื่องเรื่องใหม่ก็คือเรื่องใหม่แล้ว ถือว่าคนละคนละเรื่องกันเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปอ่าดึงบัตรลูกรักมาให้ก่อน เดี๋ยวไม่โดนเรื่องอันนี้คือเรื่องใหม่แล้วอันนี้อันนี้เรื่องใหม่แล้วแต่เดี๋ยวไอ้วันนี้วันนี้ไม่ไม่
ไม่พี่คือพี่พูดกับผมตลอดเลยพี่แต่พี่บอกเออมึงไปบอกเลยลุงอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยพอลุงลุงคุยกับผมปั๊บพี่บัตรลูกรักอะไรอีก
ไอ้แล้วตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะ คือมึงต้องโทษเซิร์ฟนู่นไอ้เหี้ยถ้าไม่เซิร์ฟไม่แตกแล้วตอนที่มึงพูดนะกูก็ช่วยพูดให้ได้ตอนนั้นน่ะถ้ามึงแบบพูดอะไรผิดแต่พอมึงไปนั่งพอเซิร์ฟแตกเสร็จมึงไปนั่งกับลุงสองคนใช่ไหมแล้วมึงก็ไปคุยกับเขาตอนนั้นใช่ไหมแล้วมึงก็บอกเขาหมดเปลือกเลยใช่ไหม
ไม่แต่นี่คือเรื่องอะไร
ทุกอย่าง
อันนี้คือพี่จะเอาเรื่องอะไรกับ
ไม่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 ไอไอเรื่องเก่าอันนี้กูกำลังอธิบายเรื่องเก่าที่มึงโดนเนี่ยไอ้โง่
อ่าอ่า
เออแต่เรื่องเก่ามันผ่านแล้วโอเครอดแล้วอันนี้รอดอันนี้เรื่องใหม่อันนี้เรื่องใหม่อันนี้เรื่องใหม่
อันนี้กับใคร
เรื่องใหม่เรื่องใหม่ไอไอเด็กนรกสองคนนั้นไอเด็กนรกสองคนนั้น เอานี้คราวนี้คือวันนี้กูไปกูไป อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ปะกูไปกดยาเขียวอยู่เพราะว่าจะเอายาเขียวมามาใส่บ้านเพราะเดี๋ยวมันถ้าวอบ้านตอนนี้เขาไม่ให้ใช้ยาฟรีแล้วจะต้องเอาจะเอายามาใส่บ้านใช่ปะกูก็ไปเจอลุงหินใช่ปะกูก็เลยเฮ้ยให้ลุงหินเขาอะมาช่วย
เออคนพี่พูดเดนมาแล้วครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอ่านแชทมันไม่ได้อ่าน
มึงรู้ไหมลุงหินน่ะก็คือลุงของไอเด็กสองคนนั้นเลย
ว้าว
เออ
พี่น้องญาติพี่น้อง Family City
ถูกถูก
Family
ถูกถูกต้องถูกต้องคราวนี้ ตอนนี้ก็ก็เลยกูก็เลยไปล้อหลอกเด็กคนนั้นมาบอกว่าเฮ้ยนี่เดี๋ยวลุงลุงอ่ะจะพาไปทำงาน เดี๋ยวลุงอ่ะจะพาไปทำงานนะไม่ต้องกลัว ไม่ ทำงานได้เงินเยอะทำงานได้เงินเยอะกูไปหลอกเด็กมาละ ป๊าบอ่าเดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวเราเราเตรียมเลยเราเตรียมเลยเราจะเป็นเทรนเนอร์รู้จักไหมเราเป็นเทรนเนอร์ เออให้เด็กมันปล้นแล้วเราเอาตังค์ โอเคปะ เดี๋ยวแล้วถ้าเสร็จแล้วปุ๊บถ้ามันโดนจับได้ไอ้บ๊อบรับจบเราไม่เกี่ยว เป็นไงแผนดีไหม
แต่ถ้าเราโดนจับได้ใครรับจบครับคุณสม คุณสมชูดคุณลองพูดกับผมสิ แต่ถ้าเราโดนจับได้ ถ้าเราโดนจับได้ใครรับจบไงครับ นั่นแหละครับคุณสมถ้าเราโดนจับได้ก็คือผมไงครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้าเราไปปล้นด้วยกันอ่ะมัน มันมันไม่มีใครกระทืบมึงหรอก ยังไงซะมันก็ต้องกระทืบกูไปด้วยอยู่แล้ว มันไม่มีทางหรอกเหมือนวันนั้นไงที่เราไปด้วยกันน่ะสมจุกรู้จักเปล่า
แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องไม่แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องที่เราไปคุยกับผู้หญิงไงพี่แต่เรื่องนี้เขาหลอกใช้เราหลอกใช้เขาเราเราคือแมงดาเรื่องนี้ลุงถ้าลุงรู้ลุงไม่ด่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เชื่อไหม
สมจุก forever โอ้ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยเด็กด้วยลุงไม่ลุงไม่ลุงไม่สนใจเลย
ใช่ เรื่องนี้เราไม่ไปจีบเขา
ถูก ไม่เกี่ยวจีบที่อะไร
ใช่เรา
หลอกใช้ชัด
เราไปหลอกใช้เขาอ่าเรื่องนี้ดี
ๆโอเค
ถูกครับคุณสมชีพนั้นเราก็ไปคุยเรื่องเอ็มซีเลยดีกว่า
รอก่อนรอก่อนรอ